เปิดไฟตาสิ ย้ายบ้านใหม่นี่ก็ ดีเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนี่หว่า เฮ้ย ไปนอนด้วย เพื่อนเพื่อนเสร็จแล้วเพื่อนเสร็จแล้วเพื่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหากินกันหน่อยไป ทะเลทะเล อ่ะเอากล้องเก็บด้วยดิเออเอากล้องเก็บไว้ไปไปไป แล้วไออ่ะ ฮัลโหลไอโอ๊ยเจ็บไปเพื่อนโอ๊ยไปต่อยกูทำไมเนี่ย
กดผิด
เออไอเสร็จแล้วไอเสร็จแล้วไปหากินดีกว่าปะ กว่าจะอัดเสร็จ
อ๋อ
อ่ะไปกี่ฉากแล้ววะเนี่ยน่าจะสามฉากเอ้ยน่าจะ ทั้งหมดแล้วนี่หว่าอันนี้ฉากสุดท้ายนี่หว่าเสร็จแล้ว อ่าใช่บิดบิดตัวเอ้าคนอื่นไปไหนหมดแล้ววะตอนแรกว่ามีคนอื่นมีไอหมีไอเคนแล้วก็คนหมี แต่ไปหมดแล้ว
เขาลางานไม่ใช่หรอ
อุ้ย ไม่เมื่อกี้ถ่ายด้วยกันอยู่เลยถ่ายตอนฉากต่อยกันน่ะเมื่อกี้อะจำได้
ก็เขาลางานแล้วไง เขาอยากกลับบ้านแล้ว
มาลางานแล้วเหรอ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะลืมมาโคมไฟมา เอา คือร้อนก่อนแล้วนะ โอเคโอเค ยังหมดแล้วไป เฮ้ยลงมาแล้วคุณลงมาแล้ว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 ไปไปไป
ฮะ
ใครขึ้นทางไหนอ่ะ ขึ้นทางไหนกัน
มีมันขึ้นสามเลยได้ไม่ใช่หรอ มันคันใหญ่อยู่
ก็แป๊บนึงนะรู้สึกอยากกินน้ำนะเออรู้สึกกินน้ำไง เฮ้ย ไม่มีตังค์อีกเอ้ยแม่งใช้ไม่ได้แม่งโกง เพื่อนไปเดี๋ยวไปเลย ไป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 
ไป
เดี๋ยวขึ้นมาใจกัน
อืม เอาไปไป
เอา ง่ายง่ายง่ายขึ้นรถใช่ไหมโอเคไปเดี๋ยวตามมาตามมาตามมา ปึ๊บปึ๊บโอ้ยเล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 ยมายังมายัง
โอ้โห เป็นหนึ่ง
โอเค
มันขับยาก
กูบอกว่าขี่ไปขี่ไงไฟมันก็
ขับยากอ่ะ
ไม่ไปดูอ่ะไอขี่ไม่แข็งอยู่เว้ย มาชนกันดิ ตามมาตามมากันตามมากัน
เออ
โอเคมามามาไว้จุดทำไมเพื่อนเรา
หายไปไหน
นี่ตามมาตามมานี่ขี่กับหลังโชว์โอ๊ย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 รถเป็นรอยรถเป็นรอยปะเนี่ยโอ้ยไม่เป็นไร นี่จอดเอ้ยนี่
ก็ ขี่ไม่แข็ง
จอด ไม่ไอหลักทางจอดข้างล่าง อ่ะเดี๋ยวไปซื้อกันเลยซื้อมาด้วยกันอ่ะเดี๋ยวรออยู่หน้าร้านนะโอเคไหม เดี๋ยวครบแล้วเราเข้ามากินเอามึงเข้าซื้อกันก่อนเลยซื้อกันก่อนเลย อุ้ย แล้วนะ โอ้โหแม่งเอาหมดเลยไปไหนเฮ้ยอย่าหมดนะเว้ย อะไรอะไรไฟ อะไรเพื่อน อะไร เราถ่ายไปแล้วเพื่อนอันนี้เราถ่ายไปแล้วเพื่อนเอามาทำไมเนี่ยต้องไปทิ้งอันที่ไหนดีวะ
นี่หน่อย
เอาไปเก็บไว้ก็ได้ อันนี้ถ่ายไปแล้ว เสร็จแล้วก็ออกมาเร็วๆนะเออโอเค
กำลังหาอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
เออได้เดี๋ยวรอ
เอาไปทางเชลเลยไม่ได้หรอ
ไม่ได้ดิ ใช่ <coughs> ไม่จะมาหิวเหมือนกันแล้วเนี่ย
2 hours later.
เออรอมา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 ได้นี่มาได้นี่เออมาไม่เป็นขอมาขอหน่อย เดี๋ยวมึงจะไม่จ่ายให้ใครเลยไปจ่ายให้ใครให้มาบีบ ให้กูทำไมสับมึง
กดผิด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
นั่งกันมาแล้วเรากัดกันนั่งกันชิวๆมามา อืม อ่าอืม อืมเป๊ปซี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรครับขอพูดใหม่ขออีกใหม่ขออีกทีครับอะไรครับ อ๋อเออเออได้เออเอ้ยเพื่อนมึงมีตังค์ให้เขาไหมอะ เศษอะไรเงี้ยเศษมีไหม เศษ
ไม่มีเศษอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวนะอยู่ไหนเมื่อกี้อยู่ไหน บัตรเครดิตบัตรเครดิต เออนั่นแหละเออให้เขาไปเออ โอเคไหมครับโอเคนะ อ่ะผมให้เป๊ปซี่ด้วย ดีนะไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เศษเลยครับเอามา เอ้ยกูว่าไปดีกว่าปะ
พี่จะหนาวเราไปก่อนนะ
อ่ะ ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่าคงดูแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่ะ
อ่ะเอา อะไรวะ
แล้วเขาไม่เอาของเราไปด้วยอ่ะ
เอา เอาไปไป อะไรวะน่ะ คิดว่าไงเพื่อน อืมน้ำใครวะไอ้น้ำใครนี่น้ำใครวะเอ้าไอไปไหนวะอ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวนะเป่าใครวะน่ะ เป่าเขาเหรอ
น่าจะใช่
อืม เออเพื่อนคิดว่าไงวะ เราไปได้ยังไปไหมเอ้ยอะไรกันเอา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 เอ้ย
เออ เดี๋ยว
อะไรวะ
โอ้เอาเอา
เดี๋ยว โอ๊ยโอ๊ยไม่อยากทำร้ายข้าวของ
เฮ้ย ไอ ออกไปก่อนไอออกนี่เดี๋ยวเฮ้ยไอเขาของเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เฮ้ยแม่งตายแม่งตายแม่งตายไปมึงคุมไปมึงคุมดิมึงคุมก่อนไปมึงคุมก่อนไปมึงคุมก่อนดิเพื่อนเฮ้ยอะไร
ไอ้ทำร้ายข้าว
ให้แล้วไงให้แล้วไง ไป
เอ้ย
เฮ้ยมึงคุมดิไฟมึงผลักออกไปดิผลักออกไปเฮ้ยไอขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปก่อนเลย ตอนที่ไปที่เดิมอ่ะ
โอเค
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยคุยก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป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 
พวกแกไหว พวกแกไหวแน่นะ
ขี่ไม่ได้ไม่ใช่เหรอตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้เออไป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 ไฟกลับไปกลับไปกลับไปไป ไปกลับไปขึ้นมาเฮ้ยหน่อยไปขึ้นมาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เพื่อน
เออไปเดี๋ยวเฮ้ย คนบ้าเลยเฮ้ยไฟกูขับผิดไฟกูขับผิด